ขนมเปียกอ่อนเป็นขนมที่ทำกินกันได้ไม่ยุ่งยาก และวัตถุดิบที่นำมาใช้สำหรับการทำขนมก็มีเพียงไม่กี่อย่าง และเป็นข้าวของที่มีติดครัวกันอยู่แล้ว โดยจะใช้แป้งข้าวเจ้าผสมกับแป้งมัน ซึ่งจะใช้ในอัตราส่วนคือ แป้งข้าวเจ้า4ส่วน และแป้งมัน1ส่วน มีน้ำกะทิ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บเป็นหลัก และเพิ่มความหอมด้วยการนำใบเตยหอมมาคั้นเอาน้ำเพื่อใช้ในการปรุงขนม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน